เป็นคนที่ชอบอะไรมืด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 ๆแบบมากๆมืดมืดๆแบบมากๆสวัสดีค่ะ นัท มาลิสาศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ ถือว่าเป็นรายการแรกเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ที่จะได้มาเปิดบ้านให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็อยู่มาสักสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกใครนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้พาชมบ้านนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปทุกซอกทุกมุมเลย แล้วก็จะพาไปดูแบบสูทด้วยที่ชอบตัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอน ห้องทำงานค่ะ พามพามด้านล่างนะคะ ก็เป็นห้องอ่าห้องห้องห้องรับแขกที่ทำงานไปด้วยนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ของก็จะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือสภาพจริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ว่าหนูเนี่ยขายของค่อนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเกิงก็มีที่นั่งบ้าง พอที่จะมีที่นั่งบ้างนะคะ แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะมีมีหมวกนะคะ ที่จริงหมวกนี่ขายก่อนที่จะขายหมูนะคะ ก็เป็นช่วงโควิด อันนี้ตั้งใจทำตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิดกำลังระบาดในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเคยไปซื้อเองเหมือนกันในอินเทอร์เน็ตแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นอะที่ได้เอามาใช้เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกแบบพลาสติกที่มันห่อตัวที่มันเหี่ยวๆอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือที่หนูเคยซื้อมานะคะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกที่จะทำหมวก เพราะว่ามันมันเหี่ยวแล้วก็มันก็เวียนหัวค่ะ ถ้าเอาจริงๆแล้วก็มันค่อนข้างอึดอัดนะคะ คือที่จริงมีหลายแบบนะ มี visor มีหมวกแกร็บมี bucket ใครสนใจก็อุดหนุนมาได้นะคะ เพราะว่าคือที่จริงต่อให้หมดสถานการณ์โควิดก็ยังสามารถใช้ได้ปกติ โซนด้านล่างเนี่ยก็หลักๆก็จะทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยก็จะมีสองตู้นะคะ ตอนนี้ตอนแรกมีตู้เดียว แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเพิ่งซื้อมาเพราะว่าจะต้องใช้ในการเก็บหมูที่เราทำแดดเดียวนะคะ
เปิดตู้ใหญ่ให้ดูหน่อย
เปิดตู้อันนี้เปิดให้ดูนี่อาจอาจจะแบบตกใจได้นะอาจจะของตกลงมาได้ จะร่วงไหมเนี่ย ไม่ร่วงไม่ร่วง อันนี้ได้อยู่ อันนี้ก็จะมีหมูมีปลานะคะ ก็จะประมาณนี้ เอ่อ หลังๆนี่คือพ่อกับแม่ก็ไม่เข้าแล้วนะคะ พ่อกับแม่เดินไม่ได้ไม่ใช่เลย ของมันเยอะมากนะคะ ยิ่งตอนที่ขายของแรกๆเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้าง ใช้คำว่ารกดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น อุโมงค์ทำงานของหนู คือที่จริงอันนี้ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วเอาไว้ถ่ายงานส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้หนูก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป แต่ว่าหลังๆมันไม่ค่อยมีเวลาจะได้จอยได้ถ่ายรูปสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ อยู่ตรงนี้เพราะมันไม่มีที่จะต้องอยู่แล้ว ค่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ ก็จะ ของก็เต็มบ้านค่ะ คืออยู่ทุกทุก ทุกพื้นที่นะคะ อาจจะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าชีวิตพ่อค้าก็จะประมาณนี้ จะพามาดูห้องทำงานนะคะ ก็เหมือนเป็นห้องนั่งทำงานด้วย แล้วก็ซ้อมด้วยแต่หลักๆก็จะเปิดเพลงซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้าง พร้อมพร้อมพร้อมคืออันนี้ก็จะเป็น ห้องที่หนูชอบมากกตัวอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครได้ได้ดูไลฟ์ Facebook หนูหนูก็จะมาไลฟ์ Facebook ในห้องนี้แหละ ก็จะมีไฟ มีอุปกรณ์ มีเครื่องเสียง มีทุกอย่าง นะคะ ทุกอย่างเลยรวมถึงกล้องที่เราชอบเล่น มีฉากถ่ายรูปด้วยนะคะ คืออันนี้เรา standby เอาไว้ มันมีประมาณสองสี่ มีประมาณหกสีนะคะ คือ เอาไว้แบบถ่ายเวลาแบบอยากถ่ายคลิปที่มันมีพื้นหลังเป็นสีสีสวยๆอะไรเงี้ยค่ะเอ่ออันนี้ก็เป็นไมค์ที่ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ ก็จะเป็นไมค์ที่เวลา เอ่อเราจะอัดอัดอัดคลิปอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ห้องนี้ก็ อันนี้คือที่จริงหนูทำเองหมดเลยนะ
บิวเป็นห้องเก็บเสียง
ใช่ทำเป็นห้องเก็บเสียงนะคะ แล้วก็ไอ้พวกเอ่อเขาเรียกอะไรโฟมพวกนี้หนูก็เป็นคนแปะเอง ตู้เก็บกล้องใช่ไหม คือพื้นด้วยพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีอีกตรงคือมันเข้าไปยากมากเลยอะ มันจะมีตู้เก็บเก็บเลนส์หนูอยู่ข้างในอะแต่จะเข้าไปยังไงดีอะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องทำงานนะคะ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการซ้อมร้องเพลงก็จะมาซ้อมที่นี่นะคะ จะนั่งทำงานก็ทำเอกสารก็มาทำที่นี่นะคะ หรือว่าจะเป็นการอัดคลิปต่างๆ การไลฟ์ Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็มาทำที่นี่หมดเลยอ่ะต่อนะคะ เดินมาไม่ไกลก็เจออีกแล้วค่ะหมวกนะคะ คือที่จริงอันนี้ก็จะมีทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่ นะคะ อย่างที่บอกค่ะบ้าน หนูเนี่ยมีของขายเนี่ยค่อนข้างเยอะ เอาล่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่ ไม่เคยให้ใครได้เห็นนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ จะเป็นห้องนอนหนูเอง มาดูค่ะว่าเป็นยังไง ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ทึบๆ อึมครึมอึมครึมนิดนึง
ห้องนี่คือตกแต่งเอง
ใช่ค่ะ ห้องนี้ก็คือเลือกเองคือถ้า เอ่อที่จริงอ่ะทั้งอยากจะทำทั้งบ้าน แต่ว่าพ่อกับแม่เขาจะชอบสไตล์แบบสว่างหน่อย แต่หนูจะเป็นคนที่ชอบอะไรมืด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 ๆแบบมาก
เกี่ยวกับฮวงจุ้ยไหม
ๆฮวงจุ้ยเหรอคะที่จริงไม่เกี่ยวนะถ้าถ้าในส่วนตัวหนูนะหนูก็เอาตามที่ตัวเองชอบ ก็มันอยู่แล้วมันเหมือนแบบ เขาเรียก safe zone ได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหมมันก็จะดูแบบเป็นพื้นที่เราเป็นของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ดีนะก่อนหน้านี้ ไปหนูไปซื้อไอเนี่ย ซื้อฟิล์มฟิล์มทึบอะ มาติดห้องด้วยนะคือจะให้มันดำแบบดำสนิทอะดำเหมือนกลางวันเหมือนกลางคืนอะ หลังๆก็หมอเขาบอกว่าต้อง เหมือนเราตอนนั้นเป็นเกี่ยวกับพวกไซนัสอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าต้องต้องให้แสงแดดอะมันมันมาทำลาย ฝุ่นในห้องบ้างนะอะไรเงี้ยก็เลยต้องลอกออกหลังจากที่ทุกคนได้เห็นห้องนอนหนูแล้วทุกทั้งทั้งห้องทำงานแล้วก็ห้องนอนหนูเนี่ยพอจะเดาได้นะคะว่าหนูเป็นคนประเภทไหนนะคะคือชอบ ชอบมืดมืดทึบๆอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็เดี๋ยวพามาดูว่ามีอะไรบ้างก็หลักๆก็จะเป็นเชิ้ตนี่แหละค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ใส่เชิ้ตแล้วก็เสื้อผ้าก็จะเป็นสไตล์แบบ สี ใกล้ๆกันไม่ค่อยมีโดดเด่นสักเท่าไหร่เดี๋ยวนะ สีดำสีขาวอะไรเงี้ยค่ะ เชิ้ต
แล้วทำไมต้องถือลอตเตอรี่
ประมาณนี้ อ๋อลอตเตอรี่คือเก็บไว้กับแม่บอกว่าจะรางวัลที่หนึ่ง แม่เพิ่งให้เมื่อวานหลักๆแล้วก็ชอบทะเลาะกับตู้เสื้อผ้าเหมือนกันค่ะเพราะมันมันทำมาพอดีไงเวลาเปิดก็จะบางทีก็ยัน จริงๆอันนี้คือชีวิตจริง เดี๋ยวพาไปดูอีกตู้หนึ่งอันนี้จะเป็นเอ่อตู้สำหรับเก็บสูทนะคะ ก็คือที่จริงอันนี้จะเป็นห้องนอนพ่อกับแม่นะคะแต่ว่ามาฝากเสื้อผ้าไว้ที่ห้อง นี่ก็จะประมาณนี้อันนี้คือบางส่วนเนี่ย อันนี้คือก็ยังไม่พอนะคะคือที่จริงมันอยู่อีกตู้มีอยู่สองสามตู้
เคยนับไหมว่ามีกี่กี่กี่ตัวสูท
ไม่เคยนับเลยค่ะ แต่ว่าเวลาหนูตัดอะบางทีตัดก็คือจะตัดทีเดียวเลยเช่นสีก็ไม่เข้าใจนะบางทีเหมือนสีกลมสีกลมสีน้ำเงินสีกลมเข้มน้ำเงินมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันตัดสีใกล้ๆกันมากแบบม่วงไปทางกลมกลมไปทางน้ำเงิน อะไรแบบเนี้ยคือมัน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 ใกล้กันมากหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้อง ตัดให้มันใกล้ๆกัน
เกินร้อยไหมคิดว่ามีเกินร้อยไหม
สูทเหรอไม่เกินค่ะ แต่ก็ไม่น้อย ค่ะและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่จริงก็ เป็นคนที่ค่อนข้างเรียบๆนะคะง่ายๆดูจากสไตล์ที่หนูตกแต่งบ้านเนี่ยก็จะ อันไหนที่เป็นพื้นที่ของตัวเองอะนะก็จะ ทำเป็นสีดำนะคะตั้งแต่ครัวเลยจนถึงห้องนอนตัวเองแล้วก็ห้องทำงานส่วนมากก็จะเป็นทางทึบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องผลงานเพลงนะคะทุกๆซิงเกิลนะคะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยยังไงก็ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูทุกๆผลงานทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยนะคะบ๊ายบาย